สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหมู่ทุกคนวันนี้มาพ่อน้องสมใจแล้ว น้องสมใจกันหนึ่งข้าวแต่เศร้าเนาะแม่เป็นไข้ จะนอนจะอาบน้ำอีกแม่พี่น้องไปไปดูกันเลยน้องสมใจ หนึ่งข้าว นี่พ่อแม่พี่น้อง จะนอนจะอาบน้ำ แม่ของน้องสมใจเป็นไข้เจ็บหัวแม่พี่น้อง ไอ้ข้าวเราเรา เราบัก เอาข้าวใส่ในหม้อพ่อแม่พี่น้องให้มันสุกแล้ว ไฟมันมาขึ้นเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนฝนตกมามันไฟมันมันก็เลยบ่ขึ้นนะ เรือนครัวนี่เพิ่งเฮ็ด เฮ็ดเสร็จนะเรือนครัวห้องครัวใหม่นี่แม่พี่น้อง เรือนครัวเก่าหมด พังหมดแล้วไป เผาเผาไฟก่อน โอ้ย ตื่นแต่เช้าเลยไปนึ่งข้าวพ่อแม่พี่น้อง แม่เจ็บหัวก็นึ่งข้าวบ่ได้ ข้าวมันก็จะสุกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย ไปเห็ด เห็ดหมอหมอตกพ่อแม่พี่น้อง น้องสมใจก็เลยตกใจเลย เดี๋ยวเขาจะสุกพ่อแม่พี่น้อง ให้มันสุกไวๆนะ สุกเขาแล้วน้องสมใจจะอาบน้ำค่อยอาบน้ำอยู่เฮือนนี่ผู้ใหญ่ใจดีเฮ็ดให้ นึ่งข้าวก่อน เดี๋ยวจะอาบน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
Lại nhật rợp à? Ờ. Lại mà chuối chú nữa chứ.
โอ้ยไฟมันเข้าตาพี่น้อง
เออใกล้ใกล้ไป ไอ้เต่าเอื้อนฮะ เออ นายเต่าไอ้ เ
มีเสียงคนพ่อแม่พี่น้องเขาเฮ็ดหยังโอ้เขาซักผ้าซักหยังข้างนอก คนไปนมัสการ เขาก็ลงเรื่องของเขาเอาอันนี้ก็ไปอัดไว้เดี๋ยวให้มันสุกไว้พ่อแม่พี่น้องมันสุกไว้อาบน้ำเฮาโยเออจะน้อยแม่จะให้ยอยอกระติกน้ำให้เอาไว้บนอาบน้ำนี่พ่อแม่พี่น้องแม่ให้อาบน้ำน้ำฝนนะฝนตกเมื่อคืนนะแม่ให้ยอน้ำไว้ตั้งใจว่าจะให้ก่อนนึ่งข้าวเสร็จก่อนพ่อแม่พี่น้อง